สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ผม จะมา แนะนำ ส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรม AutoCAD 2013 นะครับผม ซึ่งก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ รอสักครู่ครับผม มาแล้วนะครับผม เปิดมาปุ๊บนี่ เต็มไปหมดเลยครับ เต็มไปหมดเลย <laughs> ซึ่งว่าเยอะมาก <laughs> แล้วก็โอ้โห ปวดหัวมากเลย ผมจะอธิบายแบบคร่าวๆนะครับผม เพราะว่าก็ต้องบอกก่อนเลยว่า เกือบทุกตัวนี้ผมก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะครับ <laughs> คือใช้เฉพาะตัวที่เราจำเป็นนั่นเองครับผม ส่วนแรกครับผม Application Menu Application Menu อยู่ตรงนี้ครับ ตัว A นี้ครับ เอาไว้บอกส่วนสำคัญต่างๆนะครับ ก็มีพวก New Open Save Save As หรือว่าจะ Print นะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ตัว A ตรงนี้ ครับผม ต่อมาก็คือแถบนี้ครับผม แถบนี้เรียกว่า Quick Access Toolbar เป็นไอคอนเล็กๆ ที่เราสามารถใช้งานได้เลย นะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน Application Menu เหมือนกัน นะครับผม แต่ว่าก็คือลากออกมาเพื่อให้สามารถได้ ลากตัวที่เราใช้บ่อยๆออกมา ใช้งาน ก็มีพวก Redo Undo หรือ Save อะไรต่างๆ นั่นเองครับ ต่อมาครับผม อยู่ตรงกลางสังเกตนะครับ drawing 1.d v dwg นะครับ ตรงนี้ก็คือชื่อของงาน นะครับ ซึ่งปกติก็คือถ้าเราเปิดขึ้นมาเลยเนี่ย แล้วไม่ได้เซฟไม่ได้อะไรเลย คือชื่อปกติของมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้เป็น drawing 1 dwg นะครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนชื่อพอเราเซฟไฟล์เป็นชื่ออื่นมันก็จะเปลี่ยนไป นะครับ ต่อไปครับผม ที่ด้านขวา นี่ครับ ที่ด้านขวาตรงนี้มุมด้านขวา เป็นโซนของพวก title bar ก็ธรรมดาครับผม minimize maximize restore ต่างๆ ตรงนี้นะครับผม ที่ด้านขวาตรงนี้ 3 อัน ถัดมาตรงนี้ครับผม ที่ตรงกลางเกือบตรงกลางส่วนบนที่ส่วนบนใจกลางส่วนบน เป็นส่วนของ ribbon ก็สังเกตว่าจะมีเยอะมากเลย Home Insert Annotate Layout Parameter View Manage ต่างๆนะครับผม ซึ่งก็ต้องขอพูดตามตรงเลยนะครับผมว่าในส่วนพวกนี้ผมก็ยังรู้จักไม่ครบทุกตัว จริงๆนะครับ เพราะว่าก็ยังใช้งานไม่หมด แต่ว่าคือ เดี๋ยวจะมาอธิบายในส่วนที่ผมใช้บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องขอข้ามไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับ ย้ายมาส่วนด้านล่างกันก่อนนะครับ ตรงนี้ครับผม Command Line ในการเขียนโปรแกรม AutoCAD Command Line จำเป็นอย่างยิ่งทำไมหรือ เพราะนี่ครับสังเกตตรงนี้ การเขียนมันจะอยู่ในแนวของแกน x แกน y ซึ่งจำเป็นต้องระบุพิกัด นะครับ และถ้าเราลากเส้นเนี่ย นี่ครับ บางครั้ง มันก็ อาจจะทำให้กำหนด ลำบากนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับดูสังเกตดูดีๆว่าแนวเส้นมันเริ่มไม่ตรงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เราก็ ใส่พิกัดเข้าไป ดูนะครับตัวอย่าง คลิกที่เส้นนะครับ 5 คอมมา คอมมาเอ้าทำไมเปลี่ยนไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ยผมเปลี่ยนภาษาไม่ได้แป๊บนึงครับ 5 คอมมา 5นี่ครับมาแล้วนะครับ ลาก 5 ไปทาง 5 เห็นไหมครับ แล้วทีนี้ ผมก็จะเขียนต่อไปว่า แนว 5 นี่ 5 ไปทางนี้ 5 โอ้ย ลงมาอีก 5 เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติถ้าผมจะตั้งขึ้นไปก็ลากขึ้นไปแบบนี้ ขึ้นไปอีก 10 หน่วย มันก็จะไป เห็นไหมครับ ซึ่งในตรงส่วนนี้ก็คือจะทำให้เรา จัดการได้แม่นยำขึ้น เพราะว่าบางส่วนในของเพื่อนถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ นี่ครับ นี่ไหม 6.5813 ที่ 41 องศา 37 องศา ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเรา พิมพ์เองเนี่ย คือพิมพ์ลงไปใน command line มันก็จะให้ความละเอียดที่มากกว่าลงเส้นอยู่แล้ว คือเป๊ะ อย่างเช่นเราจะพิมพ์ 12.5 เนี่ยกด12.5 อยู่ไหนนะ เห็นไหมครับ ก็เลื่อนยาก แต่ถ้าเราพิมพ์ 12.5 มันก็จะตรงเป๊ะเลย ซึ่งแบบเมื่อกี้นี้เราก็สามารถพิมพ์ได้เลย หรือก็จะมาเลือกคำสั่งเลือกพิมพ์ใน command line ก็ได้เหมือนกัน นะครับผม ก็อาจจะดู งงๆนิดนึงนะครับในส่วนตรงนี้ที่ทดลองพิมพ์ที่ทดลองทดสอบให้ดูเนี่ย ก็จะเอาไว้ในบทต่อไปเกี่ยวกับการ coordinate ในเรื่องของพิกัดโดยใช้ command line นะครับ ต่อมาครับ สังเกตเครื่องหมายที่หมุนๆอยู่นี่ครับ เรียกว่า crosshair เป็นส่วนที่เอาไว้บอกตำแหน่งตอนนี้ว่าอยู่ตรงไหน ก็ถ้าพูดก็คือคล้ายๆกับไอคอน cursor ของเมาส์แหละครับ ไว้ชี้ดูว่าตรงนี้อยู่ตรงไหนคืออะไรยังไง ใช่แล้วล่ะครับผม ต่อไปนี้ก็คือตัวบอกครับผมว่าแกน x แกน y แล้วก็ตรงจุดนี้ก็คือจุดศูนย์สมบูรณ์นะครับ zero point คือจุดนี้มันจะไม่เคลื่อนเลยคือเป็น 0.0 0,0 คือแกน x 0 แกน y 0 นั่นเองนะครับผม ต่อมาครับลงมาที่ล่างสุดเลยนะครับ ถ้าล่างสุดตรงนี้นี่ไม่ใช่ของโปรแกรมนะครับ เป็นตัวของ Windows <laughs> แถบล่างสุดตรงนี้ก็คือ ตัวที่เอาไว้บอกเป็น status bar ที่เอาไว้บอกว่ามีอะไรใช้งานอยู่บ้าง นี่ครับ annotate monitor on อยู่ไหมนี่ dynamic UCS on อยู่ อันนี้ก็ object snap tracking on อยู่ ส่วนตัวนี้ 3D object snap ปิดอยู่ อะไรประมาณนี้ คือบอกว่าตอนนี้มีโหมดไหนที่ทำงานอยู่บ้างนะครับ อย่างตัวนี้ครับ auto mode on off อยู่ อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเราก็เห็นไหมครับนี่ครับปิด hide เลย เพราะว่าโหมด grid ไม่ได้เปิด โหมด grid ก็โหมดตารางเลยพอเราเปิดปั๊บหน้าก็มาแล้วนะครับ เอาละครับ กลับมาในส่วนของ ribbon กันนะครับผม ribbon ก็เป็นตัวที่รวบรวมคำสั่งต่างๆที่อยู่ในหมวดเดียวกันมาไว้ในหัวข้อใหญ่ๆนี่ครับก็ Home Insert Annotate Layout Parameter View blah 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 นะครับ ในส่วนของ Home จะเป็นกลุ่มที่รวบรวมการทำงานต่างๆ เช่นการเขียนแบบการทำงานของ Layer ต่างๆ นั่นเองครับ ก็จะมีลากเส้นลายก็เอาไว้ลากเส้นนี่ครับ นี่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 นะครับ Polyline โอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่งงละสิงงละสิหรือวาดวงกลมนะครับ นี่เล่ครับผม แล้วก็ยังมีไม่ว่าจะเป็นในตัวของ text ก็คือการเขียนข้อความการกำหนด property หรือ clipboard copy อะไรต่างๆ ทุกอย่างก็จะอยู่ในส่วนของ Home คือเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการทำงานการเขียนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผม insert insert จะเป็นตัวกลุ่มเมนูที่รวบรวมคำสั่งเกี่ยวกับการแทรกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแทรกอะไรแล้วเนี่ย แทรกไฟล์ แทรกอะไร แทรกคลิป แทรกภาพ แทรกบล็อก ซึ่งต้องมีส่วนในการใช้งานอีกในภายหลังนะครับ แทรกคลิปหรืออะไรต่างๆ Annotate ครับผมเมนูต่อไป Annotate ก็จะเป็น ตามที่เห็นนี่แหละครับ คือเป็นส่วนลงการต่างๆนะครับผม Layout ก็เป็นตัวที่บ่งบอกการทำงานเกี่ยวกับ Layout เพราะว่าในการเขียนของ AutoCAD ก็จะมีลักษณะเป็น Layout คล้ายๆกับการทำงานของ Photoshop นั่นเองนะครับ ส่วนพารามิเตอร์นี่ก็ตอนนี้ณตอนนี้ก็ต้องขอข้ามไปก่อน ซึ่งถ้า ยังไงก็จะมาอธิบายต่อในภายหลังนะครับ ในบทหลังๆควบคู่กับ Annotate นี้เลยนะครับ ในส่วนของ View View จะเป็นในส่วนของมุมมองต่างๆนะครับ View Top View Bottom มองมุมสูง มองมุมนู้นมองมุมนี้เห็นไหมครับเนี่ย นี่มองจากมุมบน View Top นะครับ View Back มองจากด้านหลังนั่นไง พอไม่เขียนงานเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะอะไรมันเนี่ยใช่ไหมผมก็จะลองเขียนดูก่อน ลากเส้นดูอ่ะ นี่ครับ แล้วก็ลองวิวดูปุ๊บ view front ดูจากด้านหน้านี่ครับ ดูจากด้านหน้า ดูในมุมมองนี่คือ ตรงส่วนนี้ก็เป็นการตัวช่วยนะครับผมพลิกมุมมองของภาพ นะครับดูในมุมมองต่างๆ การหมุน และนอกจากนั้นก็ยังหมุนแบบนี้ครับ right มองจากด้านขวา มองจากตรงกลาง ก็คือส่วนเดียวกัน กับตรงนี้นั่นเองนะครับ มองจากซ้ายนี่ครับ มองจาก bottom มองจาก top นี่ครับ กล่าวคือตรงนี้ในส่วนของตรงนี้กับตรงนี้คือตัวเดียวกันนะครับ ซึ่ง back ก็คือย้อนกับการมองเมื่อกี้คือจะมองยังไง รูปมือก็คือจับเลื่อนอุ๊บแบบนี้ พอจับปุ๊บก็ขยายหน่อยสิ ขอดูหน่อย จับอีกมาดูอีกได้ไหม ต่างๆ zoom all ก็คือซูมทั้งหมด นะครับ zoom out ซูมออกมาหน่อย ใช่แล้วล่ะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นการมองในมุมมองต่างๆ มองในแบบเอ็กซเรย์ซึ่งก็ต้องเขียน ในรูปแบบเฉพาะของเขาด้วยนะครับ ในส่วนของ Manage ก็เป็นการจัดการต่างๆว่าจะเป็นการบันทึกการทำงานต่างๆครับผมพวก Tool Palette User Interface จัดการในส่วนต่างๆ Output ก็ถ้าพูดก็คือเป็นการส่งออกไฟล์นะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ Export ก็คือส่งงานที่เราเขียนเนี่ย ในรูปแบบของไฟล์ต่างๆ เช่น PDF DWF หรือ DWFX นั่นเอง หรือ ส่งออกทางเครื่องพิมพ์ ซึ่งในการโปรแกรม AutoCAD เนี่ย เราจะไม่เรียกว่าพิมพ์ ไม่เรียกว่า print เพราะเราจะใช้คำว่า plot แทน เพราะว่าในการเขียนโปรแกรมในการเขียน AutoCAD เนี่ย เครื่องพิมพ์เนี่ยจะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับผม ซึ่งเราก็plot นะครับ plugin ก็คือตัวช่วยต่างๆ ซึ่งสามารถหาโหลดได้นะครับผม คือเป็นตัวเสริมต่างๆ ในส่วนของออนไลน์ เป็นความสามารถใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับในยุคของโซเชียล ในยุคของคลาวด์ในปัจจุบันนะครับ ให้เข้ากับกระแสก็คือ Autodesk 360 คือเราสามารถเก็บไฟล์ออนไลน์ได้ คือขึ้นระบบคลาวด์ของ Autodesk ของเขา หรือส่งไปเปิดในโทรศัพท์ต่างๆ อัปโหลดไฟล์ขึ้นไป ในการอัปโหลดไฟล์ เราสามารถอัปโหลดหรือแชร์งานที่เราทำเนี่ย ให้คนอื่นได้ด้วยนะครับ ในส่วนตัว Express Tool เมนูด่วน เมนูด่วนตรงนี้ ถามว่าก็ต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ จึงต้องขอติดไว้ก่อน และเดี๋ยวจะมาแนะนำใหม่ในภายหลัง ครับผม นิดนึงตรงที่ข้าง Title bar นะครับ ตรงนี้เมื่อเรากดนี่เราลูกศรข้างล่างเนี่ย จะมีอยู่นิดนึง ก็คือ Welcome Screen Welcome Screen คือหน้าตอนแรก ใช่ไหมครับ เมื่อกดมา แล้วก็จะมีในส่วนของ Download Language Pack เกี่ยวกับ About AutoCAD ก็คือตัวแนะนำต่างๆ เป็นตัวช่วยเสริม คือมี Help มี Download Offline Help Welcome Screen เกี่ยวกับ AutoCAD อยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ส่วนตรงนี้ครับผม Product Update เป็นการตรวจสอบในการอัปเดตผลิตภัณฑ์ อย่างของผมเนี่ยก็เขาจะบอกว่า the product is up to date คือผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย แต่ว่าความจริงคือผมใช้ 2013 อยู่ และก็ที่สำคัญคือผมปิดเน็ต ก็เลยทำให้ยังไม่ได้ออนไลน์ แล้วก็ไม่ได้มีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์นะครับ ว่าเป็นตัวใหม่หรือยังนะครับผม และสำหรับผู้ที่เคยเขียนในเวอร์ชันก่อนๆมาอาทิเช่น 2007 2008 ต่างๆ จะรู้สึกมึนๆนิดนึงนะครับ ว่าเอ๊ะ มันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า ใช่แล้วครับ เพราะว่า AutoCAD ตัวใหม่เนี่ย มันจะทำงานในรูปแบบของ ribbon ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนที่อยู่ๆก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับผม แต่ตอนนี้เพิ่มตัว ribbon มา ซึ่งทำให้บางทีก็อาจจะเอ๊ะทำไมดูหายากจังวะ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เปลี่ยนรูปแบบการมองได้ ตรงนี้ครับผมที่ข้างๆไฟล์งานชื่องานของเราปุ๊บ กดเลือกครับผมกดเลือกนี่ครับ 3D Basic นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนไป 3D Modeling นี่ครับ คือเปลี่ยนมุมมองต่างๆ หรือจะเป็น AutoCAD Classic ซึ่งก็ นี่ไง มาแล้วเห็นไหมครับ คล้ายๆกับตัว2008 เลย คือ คนที่เคยใช้ตัวเก่ามาแล้วเกิดงงกับตัวใหม่ๆ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้ ซึ่งทำให้ เป็น มุมมอง ของเวอร์ชันเก่านะครับผม ก็รู้สึกว่าจะดูคุ้นๆตามากขึ้น สำหรับคนที่เคยใช้มานะครับผม <coughs> สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอจบการแนะนำอย่างคร่าวๆนะครับผม ในไว้เพียงเท่านี้ ส่วนในตัวบางตัวที่ผมยังไม่ได้อธิบาย หรืออธิบายไม่ครบต่างๆ ผมก็จะมาแนะนำในโอกาสต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่คอยติดตามชมนะครับผม แล้วก็ต้องขออภัยถ้าหากมีข้อผิดพลาด ต่างๆนะครับผม หรือสะดุดเล็กน้อยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอชิ้นต่อไปครับผม สวัสดีครับ